อาซาดุลลอฮ์หมายความว่า ราชสีห์แห่งอัลลอฮ์ อาซาดุรอซูลิราชสีห์แห่งศาสนทูตแห่งพระองค์ ฉายานามอันทรงเกียรติของเขา อีกทั้งยังเป็นซัยยิดุชชุฮาดะห์หัวหน้าของบรรดาผู้ที่ตายชะฮีด หัวหน้าของบรรดาผู้ที่เสียชีวิตในสนามรบในหนทางของพระองค์อัลลอฮ์ท่านเป็นที่รักยิ่งของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โดยท่านนบีมูฮัมมัดได้กล่าวว่า มนุษย์ที่ประเสริฐที่สุดในประชาชาตินี้ คือท่านฮัมซะห์ บินอับดุลมุฏฏอลิบ ท่านยาฟัร บินอบูตอลิบ และท่านอาลี บินอบูตอลิบ ซึ่งรายงานจากอบูฟารอจ อัลอิสฟาฮานี และรายงานจากท่านยาบิร บินอับดุลลอฮ์เป็นซอฮาบะห์ผู้ทรงเกียรติของท่านรอซูลุลลอฮ์อีกคนหนึ่งได้รายงานว่า มีสหายคนหนึ่งของเราได้ให้กำเนิดบุตรชายของเขาขึ้นมา และได้ไปหาท่านนบีมูฮัมมัด และได้ถามว่า จะให้ตั้งชื่อลูกน้อยคนนี้ว่าอะไรดี ท่านนบีมูฮัมมัดได้ตอบกับเขาว่าชื่อที่ดีที่สุด และเป็นที่รักที่สุด ก็คือฮัมซะห์เพราะเขาคือผู้ที่ฉันรักมากที่สุด นี่คือการแสดงให้เห็นว่าท่านนบีมูฮัมมัดมีความรักต่อท่านฮัมซะห์ผู้เป็นลุง ท่านฮัมซะห์เป็นผู้ที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เปรียบดุจดังราชสีห์ที่หาญกล้า ท่านเป็นผู้ที่มีมารยาทดีเลิศ และเป็นที่เคารพต่อผู้คนทั้งหลาย เป็นที่น่าเกรงขาม ภายหลังจากที่ท่านได้เข้ารับอิสลามนั้น ท่านได้ทำการปกป้องท่านนบีมูฮัมมัดทุกสถานการณ์ และยืนหยัดต่อสู้กับผู้ที่ต่อต้านท่านนบีมูฮัมมัดมาโดยตลอด นับตั้งแต่เข้ารับนับถืออิสลาม ครั้งหนึ่งมีรายงานว่า อบูละฮับ ผู้เป็นพี่น้องของท่านฮัมซะห์และเป็นศัตรูกับท่านนบีมูฮัมมัดได้รังแกท่านนบีมูฮัมมัดด้วยการเหยียดหยามเป็นอย่างมากเลยทีเดียว โดยการที่เขานั้นได้เอาเศษขยะมาโกยใส่ท่านนบีมูฮัมมัดเมื่อตอนที่ท่านนั้นเดินออกจากบ้าน เมื่อท่านฮัมซะห์ได้เห็นก็เลยรีบหยิบขยะจากตัวของท่านนบีมูฮัมมัดนั้นมาใส่ตัวของเขาด้วย เป็นการแสดงออกให้เห็นถึงความรู้สึกถูกเหยียดหยามเช่นเดียวกับท่านนบีมูฮัมมัด การที่ท่านฮัมซะห์นั้นได้ยอมรับในความเป็นศาสนทูตของท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือเป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นอย่างยิ่ง บรรดามุสลิมทั้งหลาย เริ่มที่จะมารวมตัวกันละหมาดในมัสยิด ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่ท่านฮัมซะห์นั้นได้เข้ารับอิสลาม บรรดามุสลิมได้กระทำอย่างเปิดเผยมากขึ้น โดยมีท่านฮัมซะห์ที่เป็นผู้กล้าคอยปกป้อง บรรดาผู้ที่ปฏิเสธนั้นก็เริ่มไม่กล้าที่จะเข้ามารังแกบรรดามุสลิม ถ้าเป็นนักรบที่มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในสมัยของท่านนบีมูฮัมมัดเนี่ยจะมีสองคนที่มีชื่อเสียงนั่นก็คือท่านฮัมซะห์คนหนึ่ง ท่านฮัมซะห์อิบนุอับดุลมุตตอลิบ และอีกคนหนึ่งก็คือคอลิฟะห์คนที่สองก็คือท่านอุมัรอิบนุคอตอบสองคนนี้ถือว่ามีชื่อเสียงในเรื่องความกล้าหาญในเรื่องความสามารถในการรบ ในสงครามอูฮุดนั้น ท่านฮัมซะห์บุตรของอับดุลมุตตอลิบได้ถือดาบสองเล่ม และได้ต่อสู้อยู่ข้างหน้าของท่านนบีมูฮัมมัดและได้ตะโกนขึ้นมาว่าฉันคือราชสีห์แห่งอัลลอฮ์และฉันจะปราบศัตรูให้พินาศ ลักษณะพิเศษของท่านฮัมซะห์ก็คือจะถือดาบทั้งสองเล่มพร้อมกันในสมรภูมิรบเป็นประจำนะครับ เกือบทุกครั้งไป ซึ่งประวัติศาสตร์ได้บันทึกว่าไม่มีบุรุษคนใดในประวัติศาสตร์ที่ถือดาบได้ทั้งสองเล่มพร้อมกันในสนามรบ ก็คือการควบคุมจะยากมากกว่าการถือดาบเล่มเดียว แม้แต่ผู้ที่สังหารท่านฮัมซะห์ที่มีชื่อว่าวาซียังได้พูดเกี่ยวกับท่านฮัมซะห์ได้พูดชมเกี่ยวกับความสามารถของท่านฮัมซะห์เลยว่าฉันเฝ้าจับตาดูฮัมซะห์อยู่ตลอดเวลา ไม่มีทางคลาดเคลื่อนสายตาเป็นอันขาด และฉันได้เห็นเขาต่อสู้ด้วยดาบทั้งสองของเขา ศัตรูคนแล้วคนเล่าที่เข้ามาตาย ไม่มีใครที่ต่อกรกับเขาได้เลย เป็นคำชมของศัตรูของท่านฮัมซะห์เองเลยนะครับ ก็คือวาซี ท่านเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเผ่ากุเรช และเป็นคนหนึ่งที่ท่านนบีมูฮัมหมัดรักมาก รักเป็นอย่างยิ่ง ครั้นเมื่อท่านฮัมซะห์นั้นได้เสียชีวิตเนี่ย ท่านนบีมูฮัมหมัดได้ไปเยี่ยมสุสานอยู่เป็นประจำตลอดชีวิตของท่านนะครับ เป็นการรำลึกถึงท่านฮัมซะห์ หากว่าในวันนั้นไม่มีเขาที่คอยปกป้องด้วยชีวิตของเขาเอง ในวันนี้ก็อาจจะไม่มีศาสนาอิสลามให้เป็นที่ประจักษ์ก็เป็นได้ ท่านฮัมซะห์ได้เสียชีวิตในเดือนซาวานในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 3 ครับ ท่านได้เสียชีวิตในสมรภูมิสงครามอูฮุดจากน้ำมือของศัตรูของมุสลิมที่ชื่อว่าวะซี